สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนโสดชาวพฤษภว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้จะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมนะคะทำคลิปให้กับคนโสดเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเกดทำคลิปเกี่ยวกับดวงความรักเนี่ยก็มักจะไปเน้นพูดถึงเรื่องของคนมีคู่แล้วหรือคนมีคนรักคนคุยแล้วเรื่องราวของคนโสดเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรให้พูดมากนักอย่างมากก็แค่จะบอกว่าจะมีความรักเข้ามาไหมถ้าไม่มีก็โสดต่อไปถ้ามีก็อาจจะเป็นคนในลักษณะแบบไหนแล้วก็พูดถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะตรงนี้เลยทำคลิปเป็นพิเศษให้เลยเพื่อจะดูแนวโน้มนะว่าในช่วงครึ่งปีนี้จะ เอ่อพอที่จะมีอะไรให้คุณได้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจเข้ามาบ้างไหม แต่ก่อนอื่นนะคะขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าต้องการจะเรียนทำนายไพ่ยิปซีเกตรับดูแล้วก็รับสอนนะคะสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยการ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage Lukgadepayakorn หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้ค่ะลิงก์ของ Facebook กับ LINE ไอ ดี เกตแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำทำนายนะคะชาวพฤษภเกตมองว่าในช่วง ครึ่งปีแรกเนี้ย คุณอาจจะยังพัวพันอยู่กับความรู้สึกเก่าๆกับคนรักเก่าๆบางคนที่มันยังติดอยู่ในหัวใจคุณอยู่ คือพฤษภหลายคนนะคะที่เป็นโสดมานานเนี่ยแต่บางครั้งจิตใจมันก็ยังไปหวนนึกถึงคนรักเก่า หรือว่า บางทีคุณอาจจะเพิ่งโสดมาไม่นานเนี่ยแต่คุณก็ยังตัดคนคนนี้ ออกไปจากหัวใจคุณไม่ได้มันก็เลยเป็นช่วงเรื่องราวแห่งการที่มันยังไม่สามารถจะเปิดใจรับคนใหม่ได้นะคะหัวจิตหัวใจคุณยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆส่วนพฤษภบางคนที่บอกว่าไม่เคยมีคนรักเก่าอะไรเลยไม่เคยคิดถึงคนเก่าอะไรเลยก็ยังมองว่าในช่วงเดือนนี้เอ่อในช่วงครึ่งปีแรกนี้มันยังดูว่าความรักที่จะใหม่ๆที่จะเข้ามาทักทายเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะมันยังมี เรื่องราวของการที่คุณยัง ยังจิตใจมันมันมีความความหวังที่คุณเคยมองในเรื่องของความรักอะ่ะมันเหมือนมันได้แห้งไปมันเหมือนเรา อยู่เป็นโสดมานานจน จนเราแห้งไปแล้วความฝันความหวังในเรื่องของความรักมันมันได้เลือนหายไปแล้วนะคะในช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องของการที่พัก พักใจแล้วก็ปลงปลง ว่าเออเราคงไม่ได้มีความรักแล้วล่ะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะจะออกแนวประมาณนี้นะกับชาวพฤษภแต่คิดว่าส่วนใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่จะยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่าๆหรือความรักครั้งเก่าที่มันยังไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากใจคุณได้คือชาวพฤษภคุณเป็นโดยพื้นฐานแล้วนะคะคนที่เป็นพฤษภแบบแท้ๆเลยเนี่ย เป็นคนที่รักมั่นคงรักเดียวใจเดียวรักใครแล้วรักจริงรักนานแล้วชาวพฤษภเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ยากดังนั้นเวลาที่ความรักมันจบลงไปแล้วเนี่ยคุณจะค่อนข้างจะมีความรักฝังใจแล้วก็จะถอนตัวถอนใจออกมาได้ยากจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เดือนนี้ช่วงเอ่อ period ประมาณนี้หกเดือนนี้ใครก็ตาม ที่เพิ่งจบแบบความรักก็เลยยังวนเวียนอยู่กับการพยายามจะทำตัวถอนตัวแล้วก็ถอนใจนะคะ เอ่อมันมี ความยากตรงที่ว่าบางครั้งเราคิดว่าเราถอนใจได้และถอนความรู้สึกออกมาจากคนคนนั้นได้แล้วแต่เขาดันวนเวียนกลับมาในชีวิตนี่สิ คนรักเก่า ที่เรายังนึกถึงมันเป็นภาพกลับไปกลับมายังไม่จบไอเราก็คิดว่ามันจบแล้วดันยังไม่จบดันกลับมาอีกตรงเนี้ยมันจะทำให้จิตใจเราแกว่งแทนที่ทีแรกจะมีความรู้สึกว่าเรานิ่งแล้วเราแข็งแล้วใจเราตายด้านแล้วกับความรู้สึกตรงนั้นแต่พอได้เจอเขา พอเขากลับมายวบทันทียวบอ่อนทันทีเลยไอ้ที่เคยสร้างกำแพงเอาไว้แข็งๆทลายหมดเลย ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าบางครั้งเขากลับมาเขาก็ยังไม่ได้กลับมาชัดเจนกับคุณอยู่ดี ก่อนหน้านี้ที่คบกันก็ดูอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรืออาจจะชัดเจนแต่ตอนที่เขากลับมาเนี่ยดูมีความคลุมเครือเขาอาจจะไปมีแฟนใหม่แล้วแต่อาจจะมีปัญหากับแฟนใหม่หรือด้วยความคิดถึงหรืออะไรของเขาก็ตามนั่นแหละที่เขายังยังอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราอยู่เขาก็กลับมา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ละทิ้งตรงนั้นไปแล้วก็ไม่ได้จะกลับมา เพื่อเลือกเราแต่กลับมาเพื่อให้เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วก็ยังกลับมาแบบอึนๆมึนๆเก็บเราไว้ เป็นเป็นเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนในความลับของเขาประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีระมัดระวังคือ เราคงจะไปห้ามให้เขากลับมาไม่ได้แต่ว่าระมัดระวังใจเราไม่ให้อ่อนยวบไปอีก ตรงนี้พูดเฉพาะกับคนที่มีความรักเก่าที่เขากลับมาแล้วเขาไม่ได้กลับมาตัวเปล่าเขากลับมาพร้อมกับมีเจ้าของมาด้วยหรือมีแฟนใหม่มาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วไม่ได้มีกรณีแบบนี้นะคะมันมีโอกาสที่คุณจะมีเจอกับคนรักเก่าคนรักที่เพิ่งจากกันไปไม่นานหรือคนรักที่ คุณยังคิดถึงอยู่อะค่ะ มันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์ตัวเองนะเขาแบบมาแบบใสๆเลยนะมาแบบไม่ได้มี เอ่อ คนอื่น ติดมาด้วยเนี่ย คุณก็ลองพิจารณาดูก็ได้ แต่เพียงแต่หน้าไพ่มันมองว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีคนอื่นอีกคนนึงติดมาด้วย แต่ความรักมันก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนอยู่ดีนะคะ มันจะต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้เขายังดูไม่ค่อยจะ เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงในใจว่าเขากลับมาทำไม เขาอยากจะคบเราแบบจริงจังหรืออย่างไร มันยังดูแบบว่ายังดู ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่ ก็อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องภาระหนี้สินผูกพันตัวเขา แล้วเขาก็เลยยังไม่พร้อม แต่เขาคิดถึงเราเขาก็กลับมา หรือเขาอาจจะแบบมีลูกหรือมีลูกติด หรือมีพ่อแม่ที่เอ่อเป็นภาระของเขาอยู่ แล้วเขาก็เลยยังไม่อยากจะมาเริ่มต้น อะไรใหม่กับใคร แต่ว่าเขาคิดถึงคุณ เขาก็เลยกลับมา แต่ว่า กลับมาในแนวที่ว่าขอ ขอเวลาไปเคลียร์อะไรส่วนตัวก่อน ก็เลยยังไม่อยากชัดเจนกับคุณ มองในแง่อีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าพื้นดวงคุณไม่ได้แย่นักนะ ถ้าพื้นดวงคุณไม่ได้เป็นเรื่องราวของมีอะไรรักซ้อนนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ไม่ว่าจะกลับมาแบบไหน ถ้ามันกลับมาแล้วมันไม่ชัดเจนอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะให้คุณไปจริงจังอะไรมากนัก ก็คบก็คุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปปักใจ อย่าเพิ่งไปเพ้อฝันมโนไปว่า อุ๊ย เขากลับมาเดี๋ยวเราจะต้อง ดำเนินต่อไป เดี๋ยวเรามันจะต้องพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้ ภาพไพ่ของการพัฒนามันยังมองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อยากให้คุณปรับสมดุลตัวเองนะคะ ปรับสมดุลกับการพบคุยกับเขาคนนี้ ให้มันอยู่ใน ให้มันมีระยะห่างที่เป็นสมดุล ไม่ใช่ว่าแบบว่า เอ่อ พยายามจะเข้าไปใกล้เขา หรือพยายามให้เขาเข้ามาใกล้นะคะ คีป คีประยะห่างเอาไว้ก่อนจนกว่าเขาจะชัดเจน จน หรือจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเขาไม่ได้มีใครอีกคนนึง หรือไม่ได้จีบใครอีกคนนึงอยู่ด้วย พร้อมๆกับที่กลับมาหาเรา ทีนี้มาดูในเรื่องราวของในแต่ละเดือนนะคะ ว่าแนวโน้มจะเจอกับอะไรบ้าง เดือนมกราคมเดือนนี้ยังมองดูคุณพยายามยังพักใจอยู่ จิตใจเนี่ยยัง ยังอ่อนไหวอยู่ ในความรู้สึกกับคนเก่า กับคนเนี้ยที่คุณเพิ่งเลิกราหรือกับคนที่คุณยัง ยังโหยหาถึงเขาอยู่เนี่ย แต่ว่าคุณก็ดูพยายามได้ดีนะคะ พยายามใช้ชีวิตในแง่อื่นๆได้ ทั้งๆที่ในใจลึกๆเนี่ยมันยัง มัน มันโหวงโหวง แต่ว่ามันแห้งๆโหวงโหวง แต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะดำเนินชีวิต ยังยิ้มแย้มแจ่มใสดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันได้นะคะ ไอเดือนที่น่ากลัวคือเดือนกุมภานี่แหละนะ ที่ไม่รู้ว่าเป็นอิทธิพลของวันวาเลนไทน์หรืออะไรหรือเปล่า มีโอกาสนะคะ ที่จะคนรักเก่าจะหวนกลับมา แล้วมันก็มีความอีลุงตุงนาง เพราะว่ากลับมาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าคนเดียวนะ บางทีอาจจะเป็นตัวคุณที่คนรักเก่าสองคน สองสามคนกลับมานะคะ แต่ว่าไอในบรรดาคนเหล่านี้มันจะมีคนหนึ่งที่คุณรู้สึก รู้สึกดีแล้ว แต่มันจะมีปัญหาว่ามันซ้อนๆอ่ะ มันเป็นไพ่ของรักซ้อนขึ้นมานะคะ เอิ่ม มันอาจจะเป็นเรื่องราวของ เขาที่กลับมาแล้วไม่เคลียร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะกลับมาแล้วยังไม่เคลียร์กับกับแฟนใหม่นะหรือบางทีอาจจะแบบกำลังจะเลิกกำลังจะเลิกแต่ก็ยังไม่ได้เลิกอะนะมันก็เลยมีพกความซ้อนๆมาด้วยในช่วงเดือนนี้คุณมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าก็ต้องระวังคุณมีเสน่ห์คนที่จะเข้ากลับเข้ามาบางทีเขาแค่หลงเสน่ห์คุณทางกายเขาไม่ได้หวังที่จะรู้จักคุณทางใจไม่ได้อยากที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ <coughs> ตรงนี้ ต้องระวังตัวระวังใจให้ดี ต่อมาในเดือน มีนาคมยังมีอิทธิพลของเรื่องของคนรักเก่ากลับไปกลับมาอยู่บางทีมันก็ออกแนวคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นรักซ้อนอ่ะคุณก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นคุณก็เลยห่างออกมาแต่ห่างออกมาไม่เท่าไหร่มันก็ต้องกลับเข้าไปนะคะเป็นภาพไพ่ที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ฝืนดวงนะมันจะเป็นประมาณนี้คือมันจะกลับไปกลับมายังตัดอะไรไม่ค่อยได้ฝืนดวงก็คือการที่คุณใจแข็งหนักมากแล้วก็ตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่าถ้าเขาไม่ได้กลับมาตัวเปล่าเล่าเปลือยคือกลับมาเพื่อที่จะเอาคุณเป็นตัวเลือกตัวสำรองเพราะว่าเขายังมีเขามีอีกคนนึงไปแล้วเนี่ยคุณไม่เอาถ้าตั้งปณิธานอย่างนี้ไว้เลยไม่ต้องปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามดวงก็อาจที่จะตัดได้แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเรื่อยๆตามดวงไปเรื่อยๆดูมีแนวโน้มว่าจะตัดได้ยากในเดือนมีนาคมนะคะเดือนเมษายนความรักก็ยังดูกระท่อนกระแท่น คือเขามีความไม่ชัดเจนคลุมเครือกับคุณคุณต้องการความชัดเจนคุณก็จะต้องรู้ว่าตกลงจะเอาอย่างไรตกลงจะเลือกใครถ้าในกรณีที่อันนี้ถ้ากรณีที่คุณไม่ได้ตัดเขาอย่างจริงจังไปในช่วงเดือนมีนานะเดือนเมษาคุณจะแบบมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณพยายามที่จะ คือเดือนเมษาจะดูเข้มแข็งขึ้นพยายามที่จะ คาดคั้นว่าตกลงเอาไงตกลงเลือกใครอะไรเงี้ยให้เขาให้ให้คำให้ยื่นคำขาด นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกเดือนนึงซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเข้มแข็งอยู่ได้คุณก็ ให้เขาเลือกเอาถ้าเขาไม่เลือกคุณคุณก็จบไปนะคะก็คืออยู่เป็นโสดก็ได้แต่ถ้าเขาเลือกคุณก็ยังมองดูว่ามันก็จะลากกันต่อไปคือเลือกคุณเลือกจริงหรือเปล่าเพราะว่าพอมาเดือน พฤษภาคมมันก็ยังเจออิทธิพลของความรักที่ไม่ชัดเจนอยู่ ยังมีความรักที่คลุมคลุมเครือเครือเหมือนถ้าบางทีเขาอาจจะบอกว่าเออเลือกคุณนั่นแหละแต่ว่าการกระทำเนี่ยมันยังดูไม่เห็นจะชัดเจนกับคุณเลยหรือพูดอย่างทำอีกอย่าง มันทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนแต่คุณก็ได้รับความความรู้สึกดีในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่แบบจะรู้สึกแย่ไปตลอดนะคือมันก็มีความรู้สึกดีว่าเออในเวลาที่เขาใส่ใจเราเขาก็ใส่เราใส่ใจเราจริงๆดูดูมีความรักให้กับเราจริงๆแต่บางทีก็ห่างเหินบางทีก็หายหายไปมันดูไม่สม่ำเสมอแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน อันนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มายนะคะว่าจะต้องอยู่ในสถานะความรักที่ไม่ ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนคุณโอเคกับสถานะแบบนี้ก็ไปได้นะคะด้วยไพ่แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ สถานะที่ชัดเจน ไพ่แบบนี้คุณจะมีความทุกข์มาก เพราะคุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้น พอมาถึงเดือนมิถุนายนเดือนนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่หกดาบ เป็นไพ่ที่มองว่าเอาล่ะ มันจะเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างและที่อาจจะทำให้มีความชัดเจนขึ้น แต่ชัดเจนขึ้นตรงนี้เกดไม่สามารถฟันธงไปได้ว่าชัดเจนในแง่ไหน จะชัดเจนในแง่ที่ว่าเขาจะละทิ้งปัญหาหรือเขาสามารถเคลียร์ปัญหาหรือเคลียร์คนของเขาที่ติดมากับเขาเนี่ย ออกไปหมดสิ้นแล้ว แล้วเขาก็จะมาเริ่มต้นกับคุณ ทิ้งปัญหาทุกอย่างไปเบื้องหลัง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ในช่วงเดือนมิถุนายน คือ ถ้าพื้นดวงคุณดี แล้วก็คุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆ เขาก็ต้องเคลียร์ของเขาให้ได้อะ แล้วก็มาเริ่มกับคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงมันไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณ มันเป็นแค่คู่จรคู่ผ่าน คู่เวรคู่กรรมอะไรที่ผ่านเข้ามา มันก็มีโอกาสที่เดือนนี้จะตัดสินใจที่จะ เดินจากออกจากกันไป เพราะว่ามันทนความคลุมเครือไม่ไหว นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวประมาณนี้นะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังแล้วอย่าจิตตกบางคนนะคะ ชาวพฤษภคนโสดก็อยากจะมีความหวังในเรื่องของความรักใหม่ๆ พอมาฟังตรงนี้แล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คิดซะว่ามันไม่ใช่ไพ่ของคุณก็แล้วกันนะคะ มันไม่จำเป็นที่ว่ามันจะต้องตรงไปกับชาวพฤษภทุกคนนะ อันนี้มันจะมีแนวโน้มของบางคนเท่านั้น เดี๋ยวดูดูไปก็แล้วกัน แล้วคุณก็จะเห็นว่าไพ่นี้มันตรงกับคุณไหมนะคะ ถ้าตรง เอ้ย ถ้าไม่ตรงก็ผ่านไปเลย ถ้าตรงไพ่นี้ก็ให้แง่คิดของกับคุณว่าคนที่มันใช่นะคะ เดี๋ยวมันจะใช่เอง แล้วเดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้น คนที่มันไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะไปพะวักพะวงไปคิดถึงเขา ไปทำอะไรก็ตามอ่ะ พอถึงเวลาพอหมดเวลาหมดเวรหมดกรรมอะไรกันไป มันก็ต้องเดินจากกันออกไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวพฤษภทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คนโสดก็ขอให้มีคู่สุขสมหวังกับคนดีๆ กับคนที่มีศีลเสมอคุณนะคะ ส่วนใครก็ตามที่พื้นดวงมันจำเป็นจะต้องโสดอ่ะ ก็ขอให้โสดอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ